พิมกับคุณแม่อะคะเราสนิทกันมากค่ะด้วยความที่พิมเป็นลูกสาวคนเดียวด้วยเนาะไม่ว่าคุณแม่จะมีเรื่องราวประสบการณ์หรืออะไรที่อยากจะสอนนะคะคุณแม่ก็จะแบบให้พิมได้แบบเต็มๆเสมอเลยนะคะแต่มีเรื่องหนึ่งนะคะที่ไม่ว่าคุณแม่จะสอนจะพูดจะเตือนมากเท่าไหร่นะคะพิมก็พยายามปิดหูนะคะไม่อยากจะฟังอยากจะมองข้ามไปนะคะก็คือเรื่องเกี่ยวกับการใส่รองเท้าส้นสูงนั่นเองนะคะจนในวันนี้เนี่ยพิมมีปัญหาสุขภาพเนื่องมาจากการใส่รองเท้าส้นสูงมากเกินไปแล้วนะคะเมื่อประสบด้วยตัวเองอะถึงได้มานึกได้ว่าเฮ้ยจริงของแม่นะคะถ้ารู้งี้นะฟังแม่แล้วทำตามที่แม่สอนตั้งแต่แรกก็คงจะไม่มีปัญหาแบบนี้ตามมานะคะวันนี้ต้องบอกเลยว่าเสียใจที่ไม่ได้ฟังคำสอนในวันนั้นแบบเต็มๆนะคะถ้าเกิดพิมพ์ย้อนเวลาได้นะ ก็คงจะพยายามนะคะที่จะเชื่อฟังคำสอนของแม่ทุกอย่างที่มีให้ดีมากที่สุด ให้ได้มากกว่านี้นะคะแล้วก็เปิดใจมากกว่านี้ไม่พยายามเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะแล้วก็อยากจะบอกแม่ว่ารักแม่มากๆรักคุณแม่ทุกวันคิดถึงทุกวันถึงแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะ